ที่มาและความสำคัญ การพนันมักจะฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ในชีวิตประจำวันของเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า การพนันมักล้วนมาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ เช่น เราเดาว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ ในปัจจุบันการพนันยังเป็นที่นิยมในสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นการพนันที่ถูกกฎหมาย หรือผิดกฎหมาย อาทิ สลากกินแบ่งรัฐบาล คาสิโน เว็บสล็อต พนันบอล และผู้คนมักจะคาดหวังรายได้กำไรมหาศาลจากการพนัน โดยที่ไม่อาจคาดถึงว่าการพนันที่มีความเสี่ยงล้วนเต็มไปด้วยผลกระทบเชิงลบ และการขาดทุนที่ติดลบลงไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว วัตถุประสงค์ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อใช้เครื่องมือทางสถิติ วิเคราะห์ชุดข้อมูลการทดลองหาความน่าจะเป็น ข้อที่ สอง เพื่อฝึกการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ และการคิดอย่างเป็นระบบในการตัดสินใจเกี่ยวกับความเสี่ยง ข้อที่ สาม เพื่อเปรียบเทียบความน่าจะเป็นต่อการถูกสลากจากการทดลองชุดข้อมูล ข้อที่ สี่ เพื่อคำนวณหาอัตราความเสี่ยง และอัตราการขาดทุนต่อการลงทุนในแต่ละรูปแบบ ข้อที่ ห้า เพื่อสะท้อนถึงผลกระทบเชิงลบของการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงอย่างหวย สมมติฐาน การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และการเล่นหวยใต้ดิน มีความน่าจะเป็นที่น้อยในการถูกรางวัล อัตราการขาดทุนและค่าความคาดหวังในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและหวยใต้ดิน มีอัตราของเลขเชิงลบทำให้ส่งผลต่อการขาดทุนสูง ตัวแปร ตัวแปรต้น ประเภทของหวย เช่น หวยรัฐบาล หวยใต้ดิน จำนวนหลักของเลขที่ซื้อ รูปแบบการซื้อ เช่น ซื้อบน ซื้อล่าง ซื้อโต๊ด จำนวนชุดเลขที่ซื้อ เงินลงทุนในการซื้อ ตัวแปรตามความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัล ผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับ ผลลัพธ์เลข อัตราการขาดทุน และค่าความคาดหวังทางคณิตศาสตร์ ตัวแปรควบคุม กฎการออกรางวัล จำนวนหลัก จำนวนรางวัล จำนวนตัวเลขที่เป็นไปได้ในแต่ละหลัก อัตราการจ่ายเงินรางวัล งวดที่ออกรางวัล เอกสารที่เกี่ยวข้อง ความหมายของหวยรัฐบาล หวยรัฐบาล คือสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นรูปแบบของการพนันอย่างหนึ่งที่ถูกกฎหมายในประเทศไทย โดยออกโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หน่วยงานของรัฐ มีจุดประสงค์ เพื่อหารายได้ให้แก่รัฐ และเปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมลุ้นรางวัลจากการซื้อสลาก ลักษณะของหวยรัฐบาล ออกผลรางวัลเดือนละสองครั้ง คือวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของทุกเดือน เว้นบางเดือนที่วันตรงกับวันหยุดราชการหรือเหตุพิเศษ ราคาสลากใบละ แปดสิบ บาท เป็นราคาที่รัฐกำหนด แต่ในความเป็นจริงมักมีการขายเกินราคา ประเภท เป็นสลากแบบมีหมายเลข หก หลัก โดยรางวัลจะแบ่งเป็นหลายประเภท เช่น รางวัลที่ หนึ่ง ก็คือรางวัลใหญ่ เลขหน้า สาม ตัว เลขท้าย สาม ตัว เลขท้าย สอง ตัว และรางวัลอื่น ๆ อีกหลายลำดับ ความหมายของหวยใต้ดิน หวยใต้ดิน หมายถึงการพนันโดยใช้ผลการออกรางวัลจากสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย หรือที่เรียกกันว่าหวยบนดิน มาอ้างอิงในการเล่น แต่ดำเนินการโดยเจ้ามือหวยทั่วไป ไม่ใช่รัฐ หรือหน่วยงานใด ๆ ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย ลักษณะของหวยใต้ดิน หนึ่ง อ้างอิงผลจากสลากกินแบ่งรัฐบาล เช่น หวยงวดวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของทุกเดือน รางวัลเลขท้าย สอง ตัว ใช้อ้างอิงกับเลข สอง ตัวล่าง รางวัลที่ หนึ่ง ใช้เลขท้าย สาม ตัวของรางวัลที่ หนึ่ง เป็น สาม ตัวบน สอง รูปแบบการเล่น สอง ตัวบน ล่าง สาม ตัวตรง โต๊ด วิ่งบน ล่าง ทายตัวเลขเพียงตัวเดียวให้ตรงกับหลักที่ออก สาม การซื้อขาย ซื้อผ่านเจ้ามือที่รู้จัก ไม่ออกใบเสร็จ เป็นเพียงการจดบันทึกหรือส่งข้อความ ราคาการจ่ายจะมากกว่าหวยรัฐบาล เช่น แทง สาม ตัวตรง หนึ่ง บาท อาจได้ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย บาท แทง สอง ตัวล่าง หนึ่ง บาท ได้ หกสิบถึงเก้าสิบ บาท แล้วแต่เจ้ามือ สี่ ความเสี่ยง ผิดกฎหมาย หากถูกจับมีโทษทั้งผู้เล่นและเจ้ามือ ไม่ได้รับการคุ้มครอง หากเจ้ามือเบี้ยวไม่จ่ายเงิน การโกงหรือไม่จ่ายรางวัลเกิดขึ้นได้บ่อยในบางพื้นที่ ความน่าจะเป็น probability ความน่าจะเป็นในคณิตศาสตร์คือการวัดโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้น โดยแสดงค่าออกมาในรูปเลขทศนิยมระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง หรือเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรของความน่าจะเป็นก็คือ พี เอ เท่ากับจำนวนวิธีที่เหตุการณ์ A เกิด ส่วนด้วยจำนวนวิธีทั้งหมด หรือก็คือ A ส่วน N ค่าความคาดหวัง expectation ค่าคาดหวังคือผลความน่าจะเป็นกับผลประโยชน์ที่เราได้รับเมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้น หรือในทางสถิติศาสตร์ คือค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก weight average ของทุกๆค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม โดยในการคำนวณการถ่วงน้ำหนัก จะใช้ค่าฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็น probability density function สำหรับตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง หรือใช้ค่าฟังก์ชันมวลของความน่าจะเป็น probability mass function สถิติพื้นฐาน statistics สถิติพื้นฐาน คือศาสตร์ที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ การสรุปผล และการตีข้อความของข้อมูล เพื่อนำมาใช้ในการตัดสินใจ หรืออธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ โดยสถิติพื้นฐานเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการทำวิจัย การวางแผน การบริหาร และการตัดสินใจในหลาย ๆ ด้าน องค์ประกอบของสถิติพื้นฐาน หนึ่ง การรวบรวมข้อมูล data collection เช่น การสอบถาม การวัด การสังเกต หรือการใช้ข้อมูลทุติยภูมิ สอง การจัดเรียงและสรุปข้อมูล data presentation and summary เช่น การสร้างตารางแจกแจงความถี่ แผนภูมิ ค่าสถิติเบื้องต้น เช่น ค่าเฉลี่ย สาม การวิเคราะห์ข้อมูล data analysis เช่น การใช้ค่าเฉลี่ย mean มัธยฐาน median ฐานนิยม mode ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน standard deviation สี่ การตีความและการสรุปผล interpretation and conclusion เช่น การอธิบายว่ากลุ่มตัวอย่างมีรายได้เฉลี่ยเท่าไหร่ หรือคะแนนสอบส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ช่วงไหน
ผลการทดลองนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะหาความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นหาได้จากสูตร พี เอ เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ โดย เอ็น อี คือจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วน เอ็น เอส คือจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ ลำดับต่อมาผลดำเนินการของหวยใต้ดินนะครับ ผลดำเนินการของหวยใต้ดินจะทำเหมือนผลดำเนินการของหวยรัฐบาล แต่ผลดำเนินการหวยใต้ดินจะมีทั้งหมด ห้า ตัว ผมจึงได้ทำการสุ่ม สองหมื่น ครั้งต่อตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สาม ตัวล่าง ผมสุ่ม สองหมื่น ครั้ง ถูกทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง ก็จะนำ สามสิบหก หารด้วย สองหมื่น จะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ผมจะยกตัวอย่างความน่าจะเป็นจากการทดลองนะครับ อย่างเช่นเลขหน้า สาม ตัว ผมทดลองสุ่ม หนึ่งแสน ครั้ง และถูก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ความน่าจะเป็นก็จะหาได้จากนำ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หารด้วย หนึ่งแสน จะได้ความน่าจะเป็นในการถูกเลขหน้า สาม ตัวเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด ครับ กำไรหรือขาดทุนสุทธินะครับ กำไรหรือขาดทุนหาได้จากผลตอบแทนลบเงินที่ใช้ซื้อ คือ สามล้านสามแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ลบ แปดล้าน จะเท่ากับลบ สี่ล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท คือขาดทุนนะครับ ต่อมาที่ค่าคาดหวัง ค่าคาดหวังเท่ากับกำไรหรือขาดทุนหารด้วยจำนวนใบที่ซื้อ คือ ลบ สี่ล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท หารด้วย หนึ่งแสน จะได้เท่ากับลบ สี่สิบหกจุดห้าสี่ ในที่นี้คือขาดทุนลบ สี่สิบหกจุดห้าสี่ ต่อใบนะครับ ลำดับต่อมาผลดำเนินการของหวยใต้ดินนะครับ ผลดำเนินการของหวยใต้ดินจะทำเหมือนผลดำเนินการของหวยรัฐบาล แต่ผลดำเนินการหวยใต้ดินจะมีทั้งหมด ห้า ตัว ผมจึงได้ทำการสุ่ม สองหมื่น ครั้งต่อตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สาม ตัวล่าง ผมสุ่ม สองหมื่น ครั้ง ถูกทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง ก็จะนำ สามสิบหก หารด้วย สองหมื่น จะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ต่อมาเป็นผลตอบแทน ผลตอบแทนนำจำนวนครั้งที่ถูกคูณเงินรางวัล จากทั้งหมดจะได้ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เงินที่ใช้ในการซื้อเท่ากับ สองหมื่น คูณจำนวนตัว เงินที่ใช้ซื้อเท่ากับราคาแต่ละแบบคูณจำนวนตัวคูณจำนวนประเภท จะได้ สองหมื่น คูณหนึ่ง คูณห้า เท่ากับ หนึ่งแสน บาท ต่อมากำไรหรือขาดทุนสุทธินะครับ กำไรหรือขาดทุนเท่ากับ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งแสน เท่ากับ ลบ หกหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ เท่ากับขาดทุนนะครับ ค่าคาดหวังเท่ากับกำไรหรือขาดทุนหารจำนวนใบที่ซื้อ จะได้ ลบ หกหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ หาร หนึ่งแสน จะได้เท่ากับลบ ศูนย์จุดหกสามสองสอง บาทต่อใบนะครับ
สรุปผลการทดลอง วิธีการเล่น หวยใต้ดิน ตัวเลขบน ล่าง โต๊ด สลากกินแบ่งรัฐบาล สลากไปจริง ราคาต่อใบ หวยใต้ดินต่ำ หนึ่ง บาทต่อเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลแพง แปดสิบ บาทต่อใบ อัตราจ่าย หวยใต้ดินสูงกว่า หกสิบถึงเก้าร้อย เท่า สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลใหญ่สูงถึงหลายล้าน โอกาสถูกหวยใต้ดินต่ำ สลากกินแบ่งรัฐบาลต่ำมาก ผลการทดลองหวยใต้ดิน ได้รางวัลบ้าง แต่ค่า Enterprise Value ติดลบ สลากกินแบ่งรัฐบาลได้รางวัลบ้าง แต่ Enterprise Value ติดลบเช่นกัน สรุปได้ว่าต่อให้ซื้อเยอะมาก สุดท้ายค่าความคาดหวังก็จะขาดทุน Enterprise Value น้อยกว่าศูนย์เสมอ โครงสร้างรางวัลถูกออกแบบให้เจ้ามือกับรัฐได้เปรียบ